คือตอนแรกก็นั่งคิดว่าจะเล่นเกมอะไรดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่า ไม่อยากเล่น Fall Guys แล้วเล่นไม่เก่งอ่ะ ยากอ่ะ <laughs> อยากเปลี่ยนเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยเจอเกมนี้ Identity ซึ่งเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะคะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ทุกคนและอย่าขำนะ <laughs> อย่าขำชื่อแอคเคาท์ <laughs> ตั้งไว้นานมากแล้ว มินมินอีอีซ่า <laughs> เพื่อนรู้จักสโลแกนเราต้องรอดไหม เฮ้ย อะไรล่ะ เฮ้ย ไม่เก่งเลย ทำอะไรเนี่ย อุ้ยมันมาแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมฉันหัวใจเต้นดังจัง เอ้ย โอ้ย oh sorry oh oh my god oh my god มันมาแล้ว อ้าวอ้าว นี่เลยอ้าวช่วยด้วย ทุกคนว่าเราไปช่วยเพื่อนดีไหม อ้าวทำไมเพื่อนเป็นนกล่ะ แต่ตอนนี้อีกาขึ้นหัวฉันแล้วนะ ทุกคนคะ อุ๊ย มาแล้ว ฉัน อุ๊ย เอามาเลย เอามาเลย มามา มามา เอามามามาเอาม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 าเอามามามา เอามามามาเอาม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 าเอา ไฮโฮ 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 เขาเป็นมนุษย์นั่นน่ะ อุ๊ย ฉันก็วิ่งดีรอเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนเรารอดชีวิต ทำไมผีเขาแบบว่า ไม่เข้ามาทุกคน มิตรภาพก็แค่ชื่อถนน <laughs>